ลำที่3นะครับสำหรับสาย A นะครับ ห่วยไรสื่อนี่คือเปลี่ยนอยู่บนเสา <laughs> วัยรุ่นนะครับ PB นะครับกองทุนหมู่ที่8ชุมชน ท่านประธานเนืองครับ ถ้าจะลำก็ ขอซาวด้วยนะครับ ติดต่อที่ฝ่ายเทคนิคด้วยนะครับจะลำซาว เพลงอะไรนะครับ ท่านประธานเนืองครับ
เหลืองสองลำระวังฟังฟังฟัง ระวังไป ได้เสียงนี้นะปล่อยเด้อ แมนประมาณนี้แหละ
กราบเรียน
ไปแล้วครับ 12 ฝีพายลองสนาม
ท่านประธานที่เคารพ กับผมนายรณภูมิใจดี ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือ ขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง
เรือ บ้านน้ำมงจำนวน 10,000 บาท
นิ่ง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 
นะครับรับ จัด งานศพครบวงจรนะครับ
โพงามสิรินาวาแดนเมือง โพนพิสัยหนองคาย
คุณวีระพงศ์คุณอุมาพรแสงสี แสงดี
ไปแล้วครับเรือ 12 ฝีพาย
3,000 บาทครับผม คุณวีระพงศ์ยังไม่เข้า180 วัน
พอหลวงพ่อทองแสน
จำนวน 5,000ท่านอมรวิทย์เปียผ่องนะครับที่ปรึกษาสสเอกราชอินทรอด
พอหลวงพ่อทองแสนยอดชมพ
นะครับ 5,000 บาทนะครับ
ู
นั่นเอง <laughs> เอา
มาแล้วมาแล้วพอหลวงพ่อทองแสนยอดชมพู
ครับ
นายหัวบ๊อบบี้
ไปนี้
<laughs> นายท้ายอสจุ้ย
คำสี คำสีเท่าไหร่ครับคำสี 1,000 บาทเนี่ย ท่านผู้จัดการ
ยอดชมพูลำฟ้า ลำส้มเขียวในนามพอหลวงพ่อทองแสนนะครับเรือจากท่าบ่อท่าคกเรือ วันนี้มาร่วมทำการแข่งขัน ลำสีฟ้าเป็นเรือนั่งกระทงลำสีส้มเป็นเรือนั่งท้อง สนามบริเวณท่าน้ำวัดศรีชมพูพระเจ้าองค์ตื้อบ้านน้ำมงตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย สิงห์สองหาด จากพี่น้องบ้านหาดทรายทอง บ้านหาดสัง มาแล้วครับเรือจากพี่น้องชาวอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย แล้วก็ตามมาด้านหลังก็จะเป็นทีมงานพอหลวงพ่อทองแสน ทีมเรือสิงห์สองหาด ขอบคุณครับไปช่วยทุกสนามไปทุกงาน นะครับขอบคุณทีมงาน สิงห์สองหาด เป็นตัวเรือของช่างหลังบางพนอนต่อใหม่ปี 2566 เป็นเรือกึ่งนั่งกระทง ครับผมเรือเข็มกึ่งนั่งกระทง
นะครับ
เทพบุตรไซอิ๋ว
ทั้งสี่ชุมชนนะครับ
เต็งจ๊ะเต็งจ๋า
ขอเชิญท่านผู้กองอำนวยการนะครับเพื่อตรวจคุณสมบัตินะครับ
พร้อมทำการแสดงแล้วจ้า <laughs> เอาลองจับเชือกบ้างนะครับลองจับเชือกบ้างให้เบ้างนะให้ไซอิ๋วไปจับฟังผู้ไหนบ่ครับทวนไปจับฟังผู้ไหนได้บ่ เพื่อพวกผมจะได้แก้ไขให้สินะครับ ขอความร่วมมือหน่อยนะครับเด้อพี่น้องจากอุดร <laughs>
พี่น้องบ้านเขาดิ
พี่น้องบ้าน <laughs> ได้บ่
เอาลำนั้นเขามาพอลำนั้น
เอาลำไหนไปได้ก็ไปก่อนครับมันบ่มีเรือมา อินทรีทองบ่เนี่ย
ไปเขามาจับดอกเขาไปรถ ผ่านเส้นกับพูดแล้วรถไปจัก7จัก12
งามเว้ยอ้นเก็บบรรยากาศนี่ไม่อ้น ก่อนผู้เงิน เกิดอาการเรือล่มนะครับ การเรือชำรุดหัวหัก
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าออกมาแล้วเว้ยในนามของเทพในนามของโพงามลีนาวาลงน้ำแดงจากบ้านแดงเมืองอำเภอโพพิสัยจังหวัดหนองคายใส่กับยอดชมพูพอหลวง สัญญายิงปืนขึ้นสามใส่ตุ่มโชดาบานเที่ยวนี้บอกเทพพระบุตรในอิ๋ววังธานีจากอำเภอหนองบัวตอลงน้ำแดงใส่กับเทพ ธรรมราชจากบ้านจอมแก้นจากบ้านจอมแก้นสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ทศพล โพงามสิรินาวา โชคสว่างเอหมอผีฝีพายจากสอนนารายณ์ โชคสว่างนาวา จากบ้านนูนยาง บึงกาฬ
แดงรถแดงรถแดงรถ
รอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็นทางด้าน ร่องน้ำน้ำเงินโพงามสิรินาวา ร่องน้ำแดงฝั่งตรงข้ามฝั่งบ้านปากมางก็จะเป็นทางด้านเทพธรรมรัตน์นะครับ ในรอบรองชนะเลิศชนะเข้าไปชิงชนะเลิศครับแพ้ก็ไปชิงอันดับ3เทพธรรมรัตน์
ลงไปพายครับลงไปพาย ลงไปพายครับ แดงไหลได้แดงวิ่งนะ น้ำมันลงมานิดนึงครับน้ำมันลงมานิดนึง น้ำมันลงมานิดนึง โอเค โอเคครับล็อกตัวเองไว้ก่อนล็อกตัวเองไว้ก่อน ล็อกครับล็อกครับล็อก ล็อกเลยครับล็อกเลย ลงไป
เมื่อวานนี้ก็คว้าแชมป์อยู่ที่ท่าไทยจังหวัดบึงกาฬ นะครับวันนี้มานามโชคสว่างเอหมอผีจะเจอกับสองเมียดุ
แดงไม่ได้แดงไหลนะครับแดงไหลไม่ได้
มึงน้ำไม่พอใช่ไหมมึงลงไป
แดงถอยครับแดงถอยนิดนึง แดงล็อกเอาแดงล็อก ลงพายครับลงพายครับลงพายลงพายครับ ลงไปพายครับ ลงไปพายไป
นิ่งแล้ว
ครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ3อันดับ4นะครับเงินรางวัลต่างๆกันนะครับ พร้อมด้วยเกียรติยศทุกรางวัลครับ จะเป็นใครนั้นที่ครองด้วยอันดับ3ของ หน้าน้ำวัดศรีภูมิที่ประจำปี 2567 ในงานห่อข้าวประดับดินปีนี้ นะครับระหว่างเทพธรรมรัตน์ล่องน้ำแดงรัชพลวาสอเป็นหลวงล่องน้ำน้ำเงิน
ปล่อยครับ น้ำเงินลงมาอีกนิดนึง มันมีทีมเรือมาดูกับผมใช่ไหมครับ ทีมเรือของคุณนี่แหละมาอยู่กับผมตอนนี้นะ
โอ้ย
ทีมเรือของคุณมาอยู่กับผมนะครับตอนนี้นะ ลงพายไว้ครับลงพายไว้ ลงพายครับ น้ำเงินถอยครับน้ำเงินถอยน้ำเงินถอยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นปัญหาของกรรมการนะครับ นิ่งครับนิ่งนิ่งครับนิ่งครับนิ่งน้ำเงินถอย เอาจริง นิ่งครับเดี๋ยวโทษ แดงแดงนิ่งมาเลยนะครับแดงนิ่งมาเลย น้ำเงินลงไปนิดนึงครับ
โอ้ยเดี๋ยวเรือ
ล็อกตัวครับล็อกตัวครับ ล็อกตัวลง
อยากดูก็อยากดูบ้านต้องกลับ
ล็อกตัวลงไปพายครับ ลงไปพายครับลงไปพาย ลงพายครับลงพาย
สิ่งสุดท้ายขอต้องจบเสียงปรบมือครับ นี่แหละที่เราต้องการ ครับผม ผมเป็นหลังลงเลยเอาละครับเข้าเทียบคุณแล้ว
น้ำเงินลงไปนิดนึง น้ำเงินลงไปนิดนึง ล็อกครับล็อกไม่ได้ครับน้ำเงินไหลแล้วน้ำเงินถอย น้ำเงินถอยห้ามไหลนะครับ น้ำเงินล็อกนะครับน้ำเงินล็อก แดงลงมาอีกนิดนึงแดงลงมาอีกนิดนึง ล็อกตัวครับล็อกตัว ลงพายครับลงพายไว้
พี่น้องครับการแข่งขันในเรือคู่ชิงชนะเลิศในการแข่งขันของพี่น้องชาวน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายประจำปีพุทธศักราช